ถ้าฝนตกอ่ะทำให้คนเข้าร้านน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
แก้ยังไงหรอ
เราก็ต้องช่วยกันคิดสิว่าทำยังไงเนี่ยไม่ให้ฝนตก
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
ใช่ห้ามฝนได้หรอกนะ
อืม
อืม
มันก็พอจะมีทาง ถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยฝนตั้งเขามาแต่ไกลๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องให้สาวพรหมจันทร์เนี่ยเอาตะไคร้ไปปักลงดินแถวหน้าร้าน
แค่นั้นน่ะเหรอ
แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า
จะหาสาวบริสุทธิ์ที่ไหนมาปักใช่ไหม
พูดแบบนี้หมายความว่าไงยะ ฉันอะปักได้อยู่แล้ว
ฉันก็ปักได้อ่ะ
แหมมั่นใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หาว่าฉันไม่บริสุทธิ์เหรอ
โอ้ยบ้าเปล่าจ้ะคือฉันนะจะอธิบายว่าถ้าเกิดจะเอาตะไคร้ไปปักลงดินเนี่ยต้องกลับหัวด้วย เพราะว่ามันเป็นเคล็ดนะจ๊ะแถวบ้านฉันน่ะใช้วิธีนี้กันหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย แต่ฉันสงสัยว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ฝนจริงๆเหรอ
โอเคเช็คครับ ครับเช็ค